สวัสดีครับมาพบกับนายดั้มซิ่งครับ ยังอยู่ที่สระเดิมครับยังไม่ไปไหนเลย ตอนนี้แม็คโครความร้อนขึ้นครับ ลดยัง ลดยังความร้อน
ยังยังเลยแปดสิบ
แล้วเขาบอกให้พัก
ตอนนี้ต้องพักรถก่อนครับ <coughs> ร้อนเกิน
มันไม่มีลมระบายด้วย
ใช่มันมันอยู่ในหลุมลึก
อยู่กลางทุ่งพอมีลมระบายแหละ
นี่แต่ขนาดธรรมดายังไม่มีลมหรอก โอ้ พบกับฟูโซ่ขาวครับ เสียนัด ถึงรอบเสียนัดนี่จอดครับจอดโอ้ทาแป้งเย็นด้วยครับโอ้หนัก
ร้อน
หนักหน้าแล้วครับตอนนี้ พบกับไอ้หนุ่มผมยาวครับไอ้หนุ่มผมยาว โอ้ยพบกับหนุ่มผมยาวครับ ประสาทส่งเข้าประกวดครับ ตอนนี้นั่งพันสายแต่ครับสายแต่ขาดครับ
อากาศร้อนเหรอ
เนี่ยคนหล่อแซกคนหล่อ ประสาทส่งเข้าประกวด
อากาศร้อนใช่ไหม
ประสาทร้อน ใครอยู่ในรถ ไอ้แซมมาทางไหน เอ้า ไปทางไหนวะ เหยื่อคล่องกว่าเก่าอ่ะ นี่ครับของใหม่ครับของใหม่อะไรก็ดี มันไม่เปลี่ยนสองข้างเลย เนี่ยของใหม่ปิดเบาๆก็อยู่ เรื่องนี้ยังว่าแอร์เย็นนะของทางนี้ไม่เย็นเลยไหม
เย็นไหม
ไม่เย็นเลยอันนี้เย็นของแต่ของทางนี้ไม่เย็นเลย น้ำยาหมดโบ
ฮะ
น้ำยาหมดหรือเปล่ามันไม่ตัดเลยนะของทางเนี้ย
ผม
อันนี้เย็น คอมใหม่มันลูกเท่าไหร่วะ
ผมสามพันกว่าบาท
คอมนึงอะคอมมันเฉยๆ
ผมคอมใหญ่ดิผมเบอร์สิบห้า
เออนั่นแหละ นะครับยกดำแล้วครับ แซกส่งเข้าประกวดครับ เย็น ยิงของทั้งนี้เยอะ
หมื่นสาม
ดับเครื่องก่อนเลย อีกนานนะไม่โคพักชั่วโมงนึงอ่ะ ไม่โคพักชั่วโมงนึงอ่ะ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ